อืม ทุกคน ของกินหายากมาอีกแล้วนะ ของหายาก ของอร่อยหากินยาก มาอีกแล้วค่ะทุกคน มาพร้อมน้ำผึ้งนะทุกคนนะ นี่ น้ำผึ้งของแท้เลยนี่ น้ำผึ้ง ของอร่อยหากินยากมาอีกแล้วค่ะ ตรงนี้เองนะคะ ทุกคนที่เขามาเอาที่เขาเอานะ บนหน้าบ้านแม่เองนะ ตรงนี้เองนะทุกคนเนี่ย ตรงป่าปานี่เองนะคะ เขาจะเวลาเขาเอาผึ้งแล้วนะ เขาจะมาร์กทำยังไงไม่รู้นะคะ เป็นพรานผึ้งเนาะ เราก็ไม่รู้เขาจะมาร์กไว้ แล้วก็ผึ้งก็จะมาทำรังต่ออีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาจ้าทุกคน ของกินหายากมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชิมให้ดูอีกแล้วค่ะ ชิมสดๆให้ดูนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทาเกลือห่อใบตองย่างนะคะ ทุกคนหอมมากค่ะ แต่ว่ากินสดนานๆกินทีก็อร่อยนะทุกคนนะ อืม อือหือ มันมันหวานหวานหวานมัน อือหือ หวานมันค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปทาเกลือ ย่าง อืม กินสดให้ทุกคนดูแค่นี้พอนะคะ นี่อีกชิ้น